การร่วมมือในครั้งนี้ก็เป็นการเรียกได้ว่ารวมความแข็งแกร่งของ 2 บริษัทเข้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันจากทางฝั่ง AIA รวมถึงสมาชิกของทางฝั่งMax Card นะครับ สิ่งพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับ คืออย่างเช่นสมาชิกของฝั่ง Max Card ในตอนนี้เนี่ยครับนอกจากสามารถรับ ความคุ้มครองฟรีจาก AIA ได้แล้วนะครับ ทุกครั้งที่ซื้อผลิตภัณฑ์ประกันของ AIA ก็จะสามารถได้รับแต้ม Max Point ด้วยนะครับ นอกจากนั้นความพิเศษที่เราเพิ่มขึ้นมาในตอนนี้คือ ถ้ามีคนที่มี Max Point เยอะๆเนี่ยก็สามารถใช้ Max Point เนี่ยมันเป็นส่วนลดของเบี้ยประกัน AIA ด้วยนะครับ เรียกได้ว่ามีความคุ้มได้ทั้งความคุ้มครองนะครับ ได้ส่วนลดสิทธิพิเศษมากมาย และยังได้แต้มจากการซื้อประกันด้วยครับ เราอยากช่วยให้คนไทยมีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้ผ่านแค่ความคุ้มครอง แต่โดยการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของลูกค้านะครับ ไปช่วยเปลี่ยนพฤติกรรม ไปช่วยทำให้คนหันมาดูแลสุขภาพ หันมาดูแลตัวเองได้มากขึ้น ฉะนั้นการทำงานร่วมกับทางแอปพลิเคชัน MaxMe เนี่ยซึ่งลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ไม่ใช่แค่การเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการรวมกันของทั้งสองฝั่งเนี่ยครับการที่ AIA สามารถทำงานร่วมกันกับทางฝั่ง MaxMe เนี่ยเราจะได้ใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้น
อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับ ว่าตัวประกันเนี่ยก็จะเป็นสินค้าประเภทหนึ่งที่คนจำเป็นต้องใช้ แต่ว่าไม่อยากจ่ายแพง ดังนั้นเนี่ยทำยังไงให้ทุกคนเข้าถึงผลิตภัณฑ์ประกันได้อย่างง่ายดายแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดเพื่อให้เขาได้รับความคุ้มครอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง PT ที่มีสมาชิกอยู่ครอบคลุมทั่วประเทศ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้สมาชิกของเราที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ประกันภัย แล้วก็ประกันชีวิตได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ถูกต้องจากบริษัทชั้นนำที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกความร่วมมือหนึ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยเข้าถึงกลุ่มสมาชิกได้อย่างครอบคลุมมากขึ้น สมาชิกที่เป็นบัตรเขียวก็จะสามารถใช้สิทธิประโยชน์โปรโมชั่นที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบได้นะครับ อย่างทุกกรมธรรม์ก็สามารถใช้แต้มมาเป็นส่วนลดได้ถึง 20% นะครับสำหรับตัวเบี้ยประกัน แล้วก็พอหลังซื้อปุ๊บเนี่ยทุกๆ 50 บาทก็ได้แต้มด้วย ถึงแม้เป็น free member เราก็ยังดูแลอยู่นะครับ เพราะว่าเราดูแลทุกกลุ่มเป้าหมายครับ